สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัครเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ไปปฏิบัติธรรมนะคะ ที่วัดแห่งหนึ่งกับพระอาจารย์ชื่อดังนะคะ ในโลกโซเชียลนะคะ แล้วท่านก็เน้นนะคะ เรื่องของการเหมือนกับเลิกบูชาวัตถุมงคลให้มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งนะคะ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ต่างทยอยเหมือนกับ ฝากพระอาจารย์ไว้แล้วกันนะคะ วัตถุมงคลถอดสร้อย ต่างๆนานาอะไรต่างๆนานาที่เราเคยบูชาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ด้วยความไม่รู้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ย ผู้ที่มาถามเนี่ยนะคะ เป็นผู้ที่ยังรักในองค์พญานาคอยู่นะคะ มีจี้พญานาค มีอัญมณีพญานาคอะไรแบบเนี้ย แล้วก็เมื่อถามพี่มิ้นนะคะ ว่าเราควรจะทำเช่นไรดี ก็แปลว่าในใจลึกๆใจของเรายังไม่พร้อมนะคะ ที่จะมอบสิ่งสิ่งนี้ให้ ไม่พร้อมเพราะอะไร ไม่พร้อมเพราะว่าถ้ามีความรู้สึกรักนะคะ มีความรู้สึกรัก นะคะ ตรงเนี้ยจริงๆอะนะคะ รักจริงๆ เราก็พี่มินคิดว่าการที่เราไม่ทำตามนะคะ ก็ไม่ได้แปลว่าเราไม่เคารพพระอาจารย์ แต่ว่าเราเนี่ยก็มีเหตุผลของเรานะคะ เราบูชาท่านเนี่ยตรงเนี้ยนะคะ ในคำว่าบูชาเทพเพราะอะไรเนี่ย ตรงเนี้ยทุกคนต้องตอบคำถามให้ได้ ต้องตอบคำถามตัวเองให้ได้ว่าการบูชาเทพของเราเนี่ย เราบูชาแบบลัทธิเทพเจ้าหรือเปล่า หรือเราบูชาด้วยความรักเคารพ เพราะว่าท่านมีอะไรบางอย่างนะคะ ที่ดีกับเรา เช่น เป็นผู้ที่มานำพาเราให้เข้าถึงศาสนา ในการปฏิบัติธรรม อย่างเช่นของพี่มิ้นอย่างเงี้ย คือทุกคนจะต้องไปตอบคำถามของตัวเอง แต่ถ้าเราบูชาเพราะว่า เอ้ย องค์นี้ปลุกเสกจากที่นี่ องค์นี้ขลัง องค์พ่อท้าวเวสที่นี่ดังอะไรเงี้ยนะคะ เนี่ย อันเนี้ยคือการบูชาแบบลัทธิเทพเจ้า คือเรากำลังบูชาเทพในฐานะที่เราอ้อนวอนขอนะคะ ถ้าเทพมีคุณค่าและความหมายกับเราเพียงแค่เทพเจ้าผู้ไม่รู้ว่าจะดลบันดาลให้เราเมื่อไหร่นะคะ บูชาไว้ก่อน เพราะว่าอยู่ในกระแสเนี่ย ตรงเนี้ยพี่มินว่าถวายพระอาจารย์ไปเถอะค่ะนะคะ ตรงเนี้ยเรา อยู่ในเส้นทางที่ ไม่ได้คือถ้าเรามาทางธรรมแล้วนะ ถ้าเรามาทางธรรมแล้วเนี่ยนะคะ เรานะคะ ในสิ่งที่เป็นมงคลนะคะ มงคลพลังงานอันเป็นมงคล เราบูชาของมงคล เพราะเราหวังพึ่งนะคะ พลังงานจากของมงคลที่เราคิดว่าเป็นมงคล แต่เราลองคิดดูแล้วกันว่าคนอื่นสวดมนต์นะคะ คนอื่นอ่ะจิตพระอาจจะเป็นพระเกจิจิตที่เข้มขลังสวดคาถาเก่งๆ อะไรต่างๆนานานะคะ สวดไปสวดมามีพลังงานเกิดขึ้นมา แต่พลังงานนั้นๆนะคะ เป็นไปเพื่อเรียกว่าคือเจ้าของท่านไม่ใช่เจ้าของกรรมอะนะคะ เราเป็นเจ้าของกรรม แล้วถ้าเกิดเราสวดมนต์เองล่ะ สวดบทอิติปิโสเองล่ะนะคะ ตรงนี้มันจะเข้มขลังกว่าไหม เพราะว่าทั้งสติสมาธิและความตั้งจิตตั้งใจที่จะทำให้ เราเกิดพลังงานที่ดีขึ้นนะคะ เพื่อตัวเจ้าของกรรมเองเนี่ย ตรงเนี้ยเราจะขลังกว่าไหมนะคะ เพราะว่าเราปลุกเสกเดี่ยว เราปลุกเสกตัวเองเดี่ยวๆเลย อย่างเงี้ยนะคะ อันนั้นท่านปลุกเสกแบบทีเป็นร้อยอะไรเงี้ย นะคะดังนั้นเนี่ยนะคะถ้าเกิดเราต้องการเพียงแค่นี้จากเทพนะคะพี่มินคิดว่าไม่ต้องมีรูปเคารพก็ได้ไม่ต้องมีอะไรตรงนั้นก็ได้นะคะถ้าเกิดเราผลิตความเป็นมงคลพลังงานเป็นมงคลด้วยตัวเองจากการที่เคารพรักพระรัตนตรัยมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งอย่างเดียวก็พอแล้วแต่ถ้าในเคสของพี่มิ้นหรือหลายๆคนนะคะอย่างเช่นพี่มิ้นยังเลือกที่จะรักและเคารพวงวานพญานาคของพี่มิ้นอยู่เพราะพี่มิ้นรู้สึกท่านเป็นครอบครัวพี่มิ้นนะคะมันไม่มีใครรู้กับเราหรอกนะคะพระอาจารย์ก็ไม่รู้นะคะไม่ว่าจะพระอาจารย์องค์ไหนยกเว้นพระอาจารย์ที่มีอภิญญานะคะยกเว้นพระอาจารย์ที่เอ้ยท่านเปิดรับนะเพราะท่านก็มีประสบการณ์เหมือนกันเทพเทวดามาช่วยท่านสร้างโบสถ์เทพเทวดามาช่วยท่านอย่างนั้นอย่างนี้ คือท่านสัมผัสได้อะนะคะแล้วก็คือตรงนี้พูดยากเนาะเพราะว่าจะเป็นสายเกจิสายเกจิก็เราก็ไม่รู้ท่านสัมผัสได้จริงสายไม่จริงแต่ถ้าเกิดเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เรารู้จริยวัตรของท่านเรารู้ปฏิปทาของท่านว่าเอ้ยท่านมาทางสายวิปัสสนาคือถ้าเกิดไม่คือท่านไม่ได้โด่งดังเรื่องเนี้ย พูดง่ายๆอันนี้มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นประสบการณ์ภายในที่ ท่านเล่าให้ฟังเพราะเราเล่าของเราให้ท่านฟังเหมือนกันเพื่อที่ท่านจะได้เป็นเพื่อนเรา ที่จะเฮ้ย อาจารย์ก็มีนะประสบการณ์นี้อะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าอาจารย์ก็ไม่ได้อะไรก็คือเทพเขาก็อยู่ส่วนเทพเขาอยากจะช่วยเราหรือเปล่าก็แล้วแต่เขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่มินก็ทำตามเส้นทางเดียวกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เลยอย่างเช่นที่พี่มินเคยเล่าพี่มินมีน้องกุมารเนี่ยนะคะน้องกุมารวัดสาวงามแล้วก็กุมารอีกหลากหลายเพียบเลยเป็นองค์เล็กองค์น้อยวัดหลวงพ่อกอยอะไรเพียบเลยนะคะน่าจะเกินพันอะรวม2คนกับพี่สาวน่าจะถึง 2,000 แต่ตอนเนี้ยได้ให้พระอาจารย์เขาเรียกว่าหลวงพ่อตอนนั้นเป็นหลวงพ่อสายเกจิที่ระยองอะไรเงี้ย ก็ให้ไปแล้วก็ไปทำบุญบ้างท่านก็ไปแจกแล้วก็ ก็ถือว่าได้ร่วมบุญไปแต่ตอนนั้นพี่มินก็รู้สึกเสียใจนะถ้าเกิดวันนี้นะคะพี่มินมีถ้าเกิดพี่มินย้อนกลับไปได้พี่มินจะเอาน้องๆกลับมาหมดเลยนะคะจะไม่ให้ไปอยู่ในมือคนอื่นเลยนะคะเพราะว่าตอนเนี้ยพี่มิ้นน้องๆพี่มิ้นน้องๆกุมารนะคะเท่าที่พี่มิ้นสัมผัสได้คือมีความเป็นอยู่ที่ดีมากได้รับแต่บุญกุศลและพี่มิ้นไม่เคยใช้เขาเลยไม่ใช้เลยนะคะไม่ปลุกคาถาไม่อะไรไม่อะไรทั้งสิ้นเลยมีแต่เรียกว่าถ้าแม่มาถ้าแม่ทำบุญนะคะก็ขออนุโมทนาให้มาอนุโมทนาบุญใครที่ถูกคาถาครอบอยู่ใครที่ถูกอะไรต่างๆนานาครอบอยู่แล้วทำให้ไปเกิดไม่ได้ขอให้รับบุญของแม่แล้วเขารับบุญตลอดอย่างเงี้ยนะคะไปผุดไปเกิดแล้วก็มีแล้วไปผุดไปเกิดก็เปลี่ยนภพภูมิเป็นเทพเทวดาแล้วเขาอยากจะช่วยเราเขาก็มาช่วยเราเองอะไรเงี้ยโดยที่เราไม่ต้องมานั่ง สุวรรณโนปิยะกุมาโรอะไรต่างๆนานาไม่ต้องสวดเลยนะคะไม่ต้องสวดเลยนะถ้าเกิดพี่มินย้อนไปได้พี่มินจะเอากลับคืนมาให้หมดเลยนะคะมาดูแลเองดีกว่าดีไปอยู่กับใครก็ไม่รู้ที่ไม่รู้ว่าเขาจะดูแลลูกเราดีหรือเปล่าเขาจะเมตตาสงสารลูกกุมารเราหรือเปล่าหรือเขาจะใช้งานอย่างเดียวอะไรแบบเนี้ย นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดนะคะวัตถุมงคลนะคะอย่างเช่นพี่มิ้นเนี่ยพี่มิ้นก็ห้อยพลังงานอัญมณีเพชรเกศแก้วของเสด็จพ่อของเพชรเพราะพี่มิ้นรู้จักเสด็จพ่อของเพชรในฐานะครูผู้สอนปฏิบัติธรรมถามว่าครูผู้สอนปฏิบัติธรรมเอาวัตถุมาให้คนติดทำไมท่านไม่ได้เอามาให้คนติดท่านไม่เคยเหมือนกับว่ามาหลอกล่อด้วยอภินิหารอะไรต่างๆนานาเลยท่านเอามาเพื่อนะคะแบ่งปันเขาเรียกว่าท่านอยากจะมีส่วนร่วมในพระพุทธศาสนาท่านมีอะไรเป็นทรัพย์สมบัติท่านมีบุญญาฤทธิ์เป็นทรัพย์สมบัติท่านมีพลังงานเป็นทรัพย์สมบัติก็เหมือนกับท่านเอามาแลกเปลี่ยนนะคะทรัพย์สินในเมืองมนุษย์ท่านจะได้มีทรัพย์ในเมืองมนุษย์ในการสร้างทานบารมีเป็นของท่านเองพี่มิ้นคิดว่าตรงนี้มันเป็นการเกื้อกูลกันในเหมือนกับท่านก็เอาพลังงานของท่านมาเกื้อกูลแต่พลังงานต่างๆเหล่านี้เราเองเราก็ปฏิบัติธรรมเราก็เข้าใจว่าพลังงานต่างๆเหล่านี้มันส่งผลตามเหตุปัจจัยช่วงไหนมีเหตุปัจจัยพลังงานก็ส่งผลนะคะคือไม่ได้หวังอะนะคะแต่ว่าหวังที่สุดนะคะตอนนั้นทำดีที่สุดแล้วเจตนาก็ดีที่สุดแล้วก็คือท่านก็มีเจตนาอันเป็นมงคลในการนำทรัพย์สมบัติของท่านนำพลังงานบุญญาฤทธิ์ของท่านมาเผื่อไว้นะคะมาเพื่อเกื้อกูลพระพุทธศาสนามาแลกเป็นปัจจัยนะคะในเมืองมนุษย์ ในการสร้างทานบารมีของท่านเองส่วนเราก็ได้พลังงานดีๆของท่านมาไว้คือพลังงานดีๆมันมีรายล้อมรอบตัวนะคะแต่ตรงเนี้ยมันเป็นพลังงานที่เราได้มาพร้อมกับเอื้อถวายโอกาสให้เทวดาได้มีทรัพย์ในเมืองมนุษย์ในการสร้างทานบารมีเป็นของท่านเองตรงเนี้ยมันจบแล้วนะคะเราทำสิ่งที่เป็นมงคลแล้วเราได้สิ่งที่เป็นวัตถุที่มีเจตนาเป็นมงคลเรียบร้อยแล้วทีเนี้ยมันมีความสุขแล้วนะคะดังนั้นตรงเนี้ยนะคะพี่มิ้นปฏิบัติธรรมเนี่ยโดยที่เราไม่ต้องนั่งเพ่งเลยไม่ต้องเพ่งลูกแก้วไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะแต่เรารู้สึกเองนะคะโอเคมีพลังงานท่านรายล้อมอยู่พลังงานต่างๆเรานานาแบบนี้มันก็คือจะมาร่วมด้วยช่วยกันกับบุญของเรานะคะเนี่ยแหละมาผนวกกันแล้วก็สร้างเป็นรูปธรรมอะไรต่างๆที่อาจจะมีลูกค้าเข้ามาหรืออะไรต่างๆนานาแบบนี้คือเราไม่กำหนดกฎเกณฑ์เลยแล้วแต่ปล่อยฟรีสไตล์เพราะเราแล้วแต่พลังงานอันนั้นพลังงานคือเรื่องของเหตุปัจจัยเราก็นั่งดูท้องพองท้องยุบของเราไปจะสัมผัสได้บ้างสัมผัสไม่ได้บ้างเราไม่คาดหวังว่าเราจะสัมผัสอะไรได้ทั้งสิ้นทุกอย่างปล่อยโปรยไว้ตามจุดต่างๆที่ควรจะมีควรจะเป็นแล้วแต่ทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยนะคะเราก็เป็นอิสระนะคะเป็นอิสระแถมยังได้รายล้อมด้วยพลังงานที่ดีตรงเนี้ย นะคะ มันดีไหมอ่ะมันดีไหมเรามีความสุขไหมนะคะตรงเนี้ยมันต้องถามตัวเองมันต้องถาม สติปัญญาความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับเทพของตัวเองนะคะว่าเราเอาตัวเราเองรอดไหมถ้าเอาตัวเองไม่รอดนะคะถ้ายังมีแบบหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หวังรอคอยปาฏิหาริย์ เมื่อไหร่ปู่ย่าจะช่วยลูกสักทีอ้าวแล้วเรื่องกรรมอ่ะเราเข้าใจไหมเนี่ยเมื่อไหร่ปู่ย่าจะช่วยลูกเมื่อไหร่ปู่ย่าจะช่วยลูกแปลว่าอะไร เมื่อแปลว่าอะไรแปลว่าปู่ย่ามีส่วนได้ส่วนเสียกับกรรมเรานะแปลว่าปู่ย่ามีส่วนที่จะส่งผลให้กรรมเราดีหรือกรรมไม่ดีนะเนี่ยถ้าเกิดเราตั้งคำถามแบบนี้อ๋อเมื่อเจอคำถามนี้เฮ้ยกรรมเราทำของเราเองนี่หว่าแล้วไปถามท่านได้ไงเนี่ยอันนี้พี่มิ้นเคยสอนตัวเองอย่างเงี้ยนะคะแล้วไปถามท่านมันถูกไหมเนี่ยนะคะเราทำดีมาตั้งมากมายแล้วทำไมปู่ย่ายังไม่ช่วยอ้าวท่านถามอย่างนี้ทำไมวะเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ตั้งคำถามกับตัวเองนะคะมันก็อ๋อขึ้นมาเพราะปฏิบัติธรรมรู้จิตรู้ใจตัวเองมากขึ้นนะคะมันก็ได้ สติปัญญามากขึ้นว่าท่านไม่เกี่ยวนี่หว่าท่านไม่เกี่ยวนี่หว่าหรือว่าท่านอาจจะถ้าเกิดสมมติว่าเหมือนกับพี่น้องพี่ปานาอาที่อยากจะช่วยแต่ท่านช่วยไม่ได้บางครั้งพ่อแม่เราที่เป็นมนุษย์ด้วยกันยังช่วยเราทุกเรื่องไม่ได้เลยอย่างเนี้ยเราก็มีความเข้าใจว่าเฮ้ยกรรมใครกรรมมันนะคะแต่ถ้าเกิดกรรมดีของเรามันเปิดโอกาสให้สิ่งต่างๆหรือคนก็ตามมาช่วยเหลือเราได้ตอนนั้นการช่วยเหลือกันมันก็สำเร็จขึ้นมาตรงนี้ถ้าเรามีความเข้าใจตรงนี้ไม่มีศีลปตปามาสไม่ได้ขัดขวางมรรคผลนิพพานไม่ได้เป็นอะไรถ้าจะเก็บไว้เพราะเรารักจริงๆนะคะรักแบบไม่มีเงื่อนไขอันนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วแต่เราจะถวายพระอาจารย์ก็ได้หรือจะเก็บไว้ก็ได้ถ้าเก็บไว้แล้วรู้สึกว่าก็ยังมีความอบอุ่นอยู่มีความอบอุ่นไม่ได้หวังพึ่งปาฏิหาริย์อะไรต่างๆนานาของท่านถ้าเกิดเราแบบข้ามพ้นตรงนี้ไปแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะอันนี้แล้วแต่นะคะอันนี้แล้วแต่เลยนะคะอันนี้พี่มินก็ขอฝากไว้ไม่ตัดสินใจให้นะคะให้ฝากกลับไปย้อนถามตัวเองแล้วก็พิจารณาสิ่งที่เหมาะสมที่ดีที่สุดกับตัวเอง